ดีท็อกคลอโรฟิลนะคะ ตัวนี้จะเป็นคลอโรฟิลล์พลัสช่วยล้างสารพิษในร่างกาย ระบบขับทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น กลิ่นแคนตาลูปนะคะ หอมทานง่าย ช่วยกำจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยกำจัดเชื้อแบคทีเรีย ช่วยลดความรุนแรงของกลิ่นไม่พึงประสงค์ ได้แก่กลิ่นปัสสาวะ กลิ่นอุจจาระ กลิ่นปาก กลิ่นตัวนะคะ ช่วยให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น แล้วก็ช่วย ขจัดสารพิษในลำไส้นะคะ ส่วนประกอบเนี่ยก็จะประกอบด้วยใยอาหาร สามพันห้าร้อย มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็มีชาเขียว สองร้อย มิลลิกรัม มีวิตามินซี หกสิบ มิลลิกรัม มีโซเดียมคอปเปอร์คลอโรฟิลล์ ห้าสิบ มิลลิกรัม แล้วก็มีซิงค์อะมิโนอาซิคีเลต ยี่สิบห้า มิลลิกรัม ปริมาณนะคะ หนึ่งกล่องจะมีทั้งหมด สามสิบ ซอง วิธีรับประทานก็คือ เทส่วนผสม หนึ่ง ซองในน้ำ หนึ่ง แก้วนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตรนะคะ คนให้เข้ากันแล้วก็ชงดื่มวันละ หนึ่ง ซองนะคะ อันนี้นะคะ หมายเลขอย.ก็คือจะเป็น หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สาม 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 เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ ราคาเต็มก็จะอยู่ที่ หกร้อย บาทนะคะ ตัวนี้จะรับประทานง่ายแล้วก็ช่วยกำจัดสารพิษในลำไส้ด้วยนะคะ